สวัสดียามเจ๊าครับ พบปะกับปี้ Nan Neng นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็เวลา 8 โมง 14 โดยประมาณ วันนี้จะเอาสรรพคุณของผักเหียดมาอู้หื้อป้อแม่ปี้น้อง หรือว่าลุงป้าน้าอา ป้อน้อยป้อหนานได้รับรู้กับสรรพคุณ แต่ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์นะครับ คลิปตี้มันอัปโหลดใหม่ๆ จะได้มาเด้งตี้ช่องของท่านทุกๆ คลิปเลย โดยตี้จะบ่พลาดเลยนะครับ ผักเหียดนะครับ จะเป็นผักพื้นเมืองในภาคเหนือนะครับ ก็มีสรรพคุณนะครับ หลายอย่างตี้บางคนนั้นอาจจะบ่ฮู้นะครับ วันนี้ปี้ Nan Neng เอามาหื้อได้รับรู้รับฟังกั๋น สรรพคุณของผักเหียดนะครับ เป็นสมุนไพรตี้มีกล่าวในตำราอายุรเวทและสิทธาในอินเดีย เป็นยาทั้งภายนอกและภายใน บำรุงเลือด มีรสฝาด จ้วยสมานแผลของผู้ที่เป็นโรคกระเพาะและลำไส้นะครับ ก็จะนำเปลือกนะครับของต้นผักเหียดนะครับ นำมาต้มใจ๊ล้างแผลสิว แล้วก็สวนทวารในกรณีลูคีเมีย แล้วก็ยังใจ๊กลั้วคอนะครับ ในกรณีน้ำลายไหลออกมา แล้วก็ยังใจ๊ในกรณีตี้ประจ๋ำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าตกขาวนะครับ ครับ ซึ่งประเทศไทยนั้นจะฮู้จักกั๋นกับผักเหียดในนามเป๋นพืชตี้ใช้ปรุงอาหาร ทำอาหารประจ๋ำพื้นบ้านของตางภาคเหนือบ้านเฮานั่นเองแหละครับ ครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็เอาสาระเรื่องผักเหียดนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะบ่ฮู้เลยว่าสรรพคุณของผักเหียดนั้นก็ยังเป็นสมุนไพรนะครับ ในตำราของประเทศอินเดียอีกด้วยนะครับ ซึ่งภาคเหนือนั้นจะนิยมมาทำอาหารนะครับ เช่นยำผักเหียด อะหยังประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ๊าวันนี้ปี้ Nan Neng ก็เอาสาระเล็กๆ น้อยๆ จากพืชพันธุ์ธัญญาหารตี้อยู่ในบ้านเมืองเหนือ จาวเหนือของเฮานี้ มาหื้อฮับฮู้กั๋นว่ามันมีสรรพคุณจาใดพ่องนะครับ สำหรับปี้หนาน เจ๊าวันนี้ปี้หนานก็ต้องลากู้คนไปก่อนนะครับ ขอหื้อทุกคนนะครับ หิมะกะขึ้นนะครับ ถูกเลขถูกหวยรางวัลที่ 1 แล้วก็ขอหื้อเจริญทางโลกและทางธรรมกู้คู่กู้คนนะครับ สวัสดีครับ